ไฟเนี่ยมันก็ทำให้ไฟไหม้ได้ง่ายและก็ลุกโชติช่วงเร็วมาก ครับนั่นคือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือเขาบอกว่ามันเกิดจากฐานะความยากจนของคนของชาวบ้าน คือชาวบ้านหาของป่า บางท่านอาจจะทราบว่ามีชาวบ้าน บางคนบางกลุ่มเนี่ยเขาชอบกิน รังตัวต่อ รังอ่อนตัวต่อ ไอ้ตัวต่อเนี่ยตัวต่อตัวที่หรือพวกที่ต่อยแล้วเจ็บมาต่อยหลายๆตัวมันลุมเราต่อยเนี่ยถึงตายนะครับถ้าใครแพ้มากๆไอ้ตัวต่อนี่มันก็ไปทำรังอยู่ใต้พื้นดินครับ ใต้พื้นดิน นักล่าตัวต่อเขาก็จะสืบทราบจนกระทั่งรู้ว่ามันไปอยู่ตรงไหนแล้วเขาก็จะเอาไฟไปเอาควันไปรมมัน มันก็จะแตกกระเจิงหนีแล้วเขาก็จะไปขุดดินแล้วก็เอารังอ่อนตัวต่อรวมทั้งตัวอ่อนตัวอ่อนเนี่ยเอามาทำอาหารกินหรือไม่เอาไปขายได้กิโลนึงก็หลายร้อยบาทอยู่ อันนี้ก็คือก็เกิดจากชาวบ้าน ขาดเงินก็ไปหาของป่าแล้วก็ไปก่อให้เกิดไฟป่าขึ้น อีกเจ้าหนึ่งเมื่อเร็วๆนี้ เป็นชาวเขาครับ ก็แน่นอนครับ ในป่าเนี่ยมันจะมีน้ำผึ้งน้ำผึ้งป่านี่เราก็รู้อยู่ว่าแพงยิ่งน้ำผึ้งป่าเดือน ห้า แพงเนี่ยมาก่อนก็คือ ที่รมควันเนี่ยก็เอาไปรมควันไล่ตัวผึ้งผึ้งก็แตกกระเจิงหนีไปเพราะว่าเจอควันก็เมาก็คงแสบตาหายใจลำบากของผึ้งนะฮะแต่ว่าไอ้เศษไฟที่เขาเอาไป รมผึ้ง แต่ดับไม่ทันครับเพราะมันไหม้เร็ว บังเอิญเป็นข่าวซวยของเขาก็มีเจ้าหน้าที่ดับไฟผ่านมาคงเห็นควันเห็นอะไรเนี่ยก็มาช่วยดับ แล้วก็ช่วยกันจับชาวเขาคนนี้ไป ส่งโรงพัก ก็จัดการไปตามกฎหมายบ้านกบินเมืองไอ้นี่ก็เป็นสิ่งที่เขาเล่ามาให้ฟังว่า ส่วนสำคัญส่วนหนึ่งเนี่ยมันเนื่องมาจาก ความยากจนของผู้คน แล้วก็ เมื่อคืนนี้ก็โทรมาเล่าอีกว่า คนที่ไปช่วยดับไฟตอนนี้นะครับ ก็ได้พบว่ามันก็มีชาวบ้านเนี่ย ที่ปลูกบ้านอยู่ในบริเวณที่ไฟไหม้อ่ะโอ้ยก็ต้องช่วยกันน้ำท่า ลูกเด็กเล็กแดงช่วยกันอพยพ ก็ เป็นเรื่องที่เดือดร้อนที่ลำบากกันมาก แล้วก็ยังไปเจอลูกหมาป่าเขาบอกไปเป็นลูกหมาป่าแสดงว่าในป่าเชียงรายมีหมาป่าอยู่แต่แม่ไม่รู้ไปไหนแล้วแต่เจอลูกสองตัวเอ้า ก็ด้วยน้ำใจของคนไทยที่ขี้สงสารนะฮะก็เอาลูกหมามาช่วยอนุบาลช่วยดูแลกันช่วยทั้งคนช่วยทั้งสุนัขช่วยทั้งสัตว์เนี่ยนะครับ นี่ก็คือเหตุการณ์ที่ ได้รับฟังมาจากคนที่ ไปดูแลให้โชติช่วงเนี่ยตอนตีสอง เนื่อง มันจะคุกรุ่นอยู่ก่อนแล้วมันก็จะยังไม่ลุกโชนนะฮะพอสักกลางคืนเนี่ยออกซิเจนมันพัดเข้าไป มันก็ก่อให้เกิดการลุกไหม้ แล้วก็จะลุกโชติช่วงชัชวาลในตอนดึกๆตอนประมาณตีสองนะครับ ครับผมนี่ก็รายงานข่าวจากเชียงรายที่ฟังมาจาก เจ้าหน้าที่ของ หน่วย
2 วันที่แล้วไหมฮะ2-3 วันที่แล้วผมเห็นภาพข่าวแล้วผมก็ ดูแล้วก็ให้รู้สึก
สลดใจ
ไม่สลดใจไม่ค่อยดีคือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ดีที่ทำนะฮะคือผมเห็นภาพของพระสงฆ์ ของเณรที่จังหวัดเชียงรายฮะ เขียนป้ายออกมาเดินขบวนประท้วงเหมือนกับไม่ประท้วงฮะประท้วงเดินขบวนรณรงค์ไปตามหมู่บ้านเดินเท้าเปล่านะครับขึ้นไปบนเขาบนดอยเนี่ย
ครับ
นะครับพระหมายถึงว่าพระที่อยู่บนเขาบนดอยนะครับ แล้วท่านก็ได้เดินไปแล้วก็บอกว่าอย่าเผาเลยอย่าเผาเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ หลวงพ่อกับเณรองค์เล็กๆเนี่ยก็จะ ชูป้ายนะครับชูป้ายเหมือนกับบอกว่าลดการเผาอย่าเผาอะไรเงี้ยคือครับ เห็นแล้วโอ้โห มันอะไรขนาดนี้แล้วเราก็เห็นภาพแบบ คือแบบเนี่ยพอผมนิสัยแบบเนี้ย
นี่แหละครับที่เรียกว่าคนดีไม่ดูดายนะฮะ
ครับ อืม
พระสงฆ์องค์เจ้าก็ถือว่าเป็นคนดีของสังคมก็ลุกขึ้นมารณรงค์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าชาวบ้านเนี่ยถ้าพระเจ้าพูดอะไรก็จะเชื่อ
ครับ
ก็จะปฏิบัติตามก็เป็นเรื่องที่น่าสรรเสริญ
ครับ
บรรดาสาวกของ พระพุทธเจ้าที่ทำงานเพื่อสังคม
ครับ
ออกมาชี้นำประชาชนนะครับผม